พาเหรดบันเทิง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการพาเหรดบันเทิงค่ะ วันนี้พบกับคุณเรือนขวัญขุนวงศ์และดิฉันรัชตะวันโภชนุกูลค่ะ ปัจจุบันนะคะสังเกตว่าเหล่าศิลปินดาราเขาก็จะหันมาจับธุรกิจทำธุรกิจกัน
อืม ค่ะ
ซึ่งล่าสุดค่ะก็มีการมอบรางวัลนะคะให้กับเพื่อเป็นการการันตีรางวัลคุณภาพของสินค้าของเหล่าดารากันด้วยค่ะ
อืมค่ะ
SME สร้างอาชีพอวอร์ดครั้งที่ 1 รางวัลเพื่อผู้ประกอบการ SME ถือเป็นรางวัลเชิดชูเกียรติที่มอบให้กับผู้ประกอบการชั้นนำเพื่อเป็นการการันตีคุณภาพของธุรกิจ SME หรือธุรกิจขนาดเล็ก โดยในครั้งนี้นะคะมีเหล่าคนบันเทิงเข้าร่วมรับรางวัลหลายคนจากหลากหลายธุรกิจค่ะ เริ่มกันที่สาขา Best Production ได้แก่ หนุ่มหล่อหน้าใสฟิล์มรัฐภูมิ เจ้าของธุรกิจ V Collagen Gluta Q10 และยังมีอีกหนึ่งธุรกิจของหนุ่มฟิล์มที่ได้รับรางวัลในสาขา Star Business นั่นก็คือธุรกิจ The One Clinic พร้อมกันนี้นะคะยังมีธุรกิจของนักแสดงสาวเชียร์ที่คำพรและการ์ตูนอินทิรา กับธุรกิจเครื่องสำอางและครีมบำรุงผิว แบรนด์ชาเม่รวมถึงธุรกิจของนักแสดงสาวเซ็กซี่ใหม่สุคนธวาที่มีชื่อว่า เดอมัว by สุคนธวา ก็ได้รับรางวัลในสาขาเดียวกันค่ะ ซึ่งศิลปินทุกคนนะคะต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า รางวัลนี้ถือเป็นแรงกระตุ้นให้พวกเขาพัฒนาธุรกิจของตัวเองให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
ดีใจนะครับที่ SME เล็งเห็นนะครับว่าธุรกิจคลินิกความงามของฟิล์มนะครับเป็นธุรกิจที่ ได้รับการตอบรับนะครับเร็วมากแล้วก็เพราะว่าเนื่องด้วยคลินิกเราเนี่ยซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคนะครับแล้วก็นำเครื่องไม้เครื่องมือจากเมืองนอกที่เป็นของแท้ทั้งหมดนะครับไม่มีเอาของ ใกล้เคียงเพื่อนบ้านเรามาหลอกขาย คือตอนนี้ธุรกิจของฟิล์มก็มีคลินิกความงาม The One Clinic นะครับผมมีบริษัททัวร์ Virtual Leisure นะครับ ขายพวกอุปกรณ์ไอที My Idea บ้านจัดสรรที่ภูเก็ตโครงการฉลองมิราเคิลนะครับมี production เยอะมากแล้วไม่ไหว
ชื่อแบรนด์เดอะอมัว by สุคนธวาค่ะ ก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของอึมนะคะเสื้อในค่ะที่เขาเรียกว่าเสื้อในซุปเปอร์อึมรุ่นทอร์นาโดโหใหม่ทำธุรกิจตั้งแต่อายุ16อ่ะคือทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าหากว่าเป็นจริงเป็นจังอย่างของตัวเองเป็นทางการอันนี้เป็นครั้งแรกค่ะ ดีใจที่ทุกคนมองเห็นในสิ่งที่เราตั้งใจมากๆกับการทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในสิ่งที่เรา อดหลับอดนอนหรือบางครั้งใช้เวลาเหนือจากการรอเข้าฉากใช้ทุกวินาทีให้มันคุ้มค่าแล้วคนเห็นว่าเราแบบตั้งใจที่อยากจะเป็น working woman จริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึก happy ค่ะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะดีเจต้นหอมเขาออกมาง้อหนุ่มแท็คภรัณยูยังไงเดี๋ยวรอติดตามชมค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะพาเหรดบันเทิงของเราเวลาหมดลงแล้วกลับมาติดตามอัปเดตเรื่องราวในวงการบันเทิงได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ